สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชี้แจงเรื่องแอดไลน์นะคะ มาสั่งของ คือว่าเปลี่ยนไลน์แล้วนะ ไลน์ ไอ ดี นี้นะคะ อย่าแอดมานะคะ ไลน์นี้ไม่ใช่นะคะ ให้แอดไลน์นี้มานะ เป็นไลน์แอดนะคะ ไลน์สองของร้านนะ นี่นะคะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ แอดไลน์นี้มาไลน์เดียวนะคะ